ไม่ว่าจะขึ้นหรือลง ข้อสรุปผมว่าพอๆกัน เหนื่อยเท่ากันครับ จะเห็นมุมแบบ 360 องศาเลยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เรามาอยู่กันที่วัดพุทธบาทพุทธาวาสนะครับ อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง หรือเมื่อก่อนที่เราเรียกกันว่าวัดเฉลิมพระเกียรตินะครับเนาะแต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ใช้ชื่อนั้นแล้ว การมาเที่ยวชมวัด พุทธบาทพุทธาวาสนี่นะครับ เขาไม่อนุญาตให้นำรถส่วนตัวขึ้นไปบนยอดดอยนะครับเนาะบนยอดพระธาตุนะครับเนาะ ให้เรานำรถมาจอดตรงบริเวณที่ลานจอดรถที่มีร้านอาหารอะไรบริเวณนี้นะครับ แล้วเขาก็จะมีรถบริการรับส่งขึ้นลงนะครับเนาะ มาซื้อ ตั๋ว ขึ้นรถที่ตรงนี้นะครับท่านละ90 บาท รถก็จะเป็นรถเนี่ยครับรถกระบะ โฟร์วีล นำนักท่องเที่ยวขึ้นลงนะครับเนาะการขึ้นก็ ระยะไม่เกิน 4:30 นนะครับ 4 โมงเย็นแล้วก็หลังจากนั้นก็จะไม่มีรถขึ้นแล้วนะครับแต่จะคอยมีรถ คอยรับ คนที่อยู่ข้างบนลงมาจนหมดนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ตามมาเลย วัด พุทธบาทพุทธาวาสนะครับระยะทางขึ้น540 เมตรนะครับเนาะ ก็จะมีบันได ขึ้นไปตามนี้ ก็ เราก็ค่อยๆเดินขึ้นไปนะครับ การขึ้นที่สูงที่ชัน ผมขอแนะนำนะครับ ค่อยๆก้าวค่อยๆเดินนะครับเนาะ อย่าไปเร่งรีบถ้าเรายิ่งรีบยิ่ง ให้ถึงจุดหมายนะครับมันยิ่งเหนื่อยนะครับ ค่อยๆไป ตามสเต็ป ตามขั้น ทางเดินก็เงียบสงบดีมากนะครับ เรียกได้ว่าวิวบรรยากาศนี้ สุดยอดเยี่ยมมากๆเลยครับคุณผู้ชม มีผู้คน เที่ยวขึ้นเที่ยวลงตลอดนะครับ เดินมาได้ขึ้นคล่องทางละ พักเหนื่อยหน่อยคุณผู้ชม ไม่ว่าจะขึ้นหรือลง ข้อสรุปผมว่าพอๆกัน เหนื่อยเท่ากันครับ เรามาช่วงสายด้วยเนาะถ้ามาเป็นช่วงเช้าหรือช่วงที่ อากาศไม่ร้อนนะครับเนาะผมว่าเป็นการ เหมือนเที่ยวชมธรรมชาติไปในตัวด้วยครับบรรยากาศร่มรื่นมากเสียงนกกระจันจักจั่นเสียงอะไรเนี่ยครับเป็นธรรมชาติมากเลย ผมเคยมาที่นี่เมื่อ ถ้าจำไม่ผิดประมาณ 4-5 ปีที่แล้วนะครับนะ ตอนนั้นทางเดินยังเป็นทางเดินแบบไม้ไผ่อยู่นะครับแต่ตอนนี้เขาพัฒนาเป็นนี่แหละครับ ที่เห็นเนี่ยนะครับเนาะ ทางเดินที่เป็นเหล็ก อะไรที่แข็งแรงมากมากขึ้นนะครับ โอเค เราไปต่อ ใกล้จะถึงจุดหมายแล้วไปนะครับ พอเราขึ้นมาถึงตรงนี้จะมีทางแยกนะครับ ซ้ายมือ ไปบ่อน้ำทิพย์ ขวามือไป ชมไอ พุทธอุทยานนะครับ เขาบอกว่าอีก50 เมตร พอมาถึงข้างบนแล้ววิวบรรยากาศสุดยอดมากเลยครับ หายเหนื่อยเลยครับมีลมโชยพัดตลอดด้วย พอเราขึ้นมาถึงจุดสูงสุดของวัดพุทธบาทนี่นะครับ จะเห็นมุมแบบ360 องศาเลยนะครับ เห็นตัวเมืองแจ้ห่ม แล้วก็ ที่เห็นไกลๆนู่นนะครับคือทางที่เรานั่งรถขึ้นมาตะกี้นะทางคดเคี้ยวเหมือนงูเลยครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับ ข้างบนอากาศไม่ร้อนนะครับลมโชยพัดเย็นตลอดเลยเจดีย์องค์เล็กๆสีขาวๆที่เราเห็นนะครับที่เห็นแต่ไกลอยู่ข้างล่างนู่นนะครับ สอบถามชาวบ้านเจ้าหน้าที่ที่นี่แล้วเขาบอกว่า สร้างจากไอ้ไฟเบอร์นะครับที่แรกผมเข้าใจว่าไอ้เป็นแบบ เหมือนเป็นปูนเป็น อะไรพวกนี้ไม่ใช่นะครับเขาบอกเขาสร้างจากไอ้ ไฟเบอร์ ที่มีน้ำหนักเบานะครับเนาะ ก็วางตามนี้ครับตามเหลี่ยมไหล่เขาอะไรพวกนี้ครับ เห็นสะดุดตาแต่ไกลเลยนะครับ เจดีย์ทั้งหมดที่เราเห็นอยู่ข้างบนนี้นะครับ มีทั้งหมด26องค์นะครับ ที่เราเห็นอยู่ทั้งหมดเนี่ยนะครับแล้ว ข้างบนนี้ไม่มีพระสงฆ์พำนักอยู่นะครับ พระสงฆ์จะพำนักอยู่ไอ้ วัดอยู่ข้างล่างนะครับข้างบนนี้จะไม่มีพระสงฆ์อยู่นะครับ เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชม การมาเที่ยวชม วัดพุทธบาทสุทธาวาสที่อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางนะครับ ก็ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่ควรพลาดอีกอันหนึ่งนะครับเนาะ คือ บรรยากาศแล้วก็ ความเงียบสงบ ถ้าใครท่องเที่ยวแบบ นิยมเที่ยวแบบเชิงแบบนี้นะครับก็ไม่ควรพลาดนะอาจจะทางเดินขึ้นอาจจะ ใช้กำลังขานิดนึง แต่มันไม่เกินความพยายามของเรานะครับเนาะ ค่อยๆเดินค่อยๆไป เอาไว้ทริปหน้า เรามาติดตามกันว่า เราจะเจอกันที่ไหน ฝากติดตามแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ